เฮ้ยนายวันนี้มีการบ้านอะไรอ่ะ โอ้วันนี้มีวิทย์อ่ะมีอะไรอ่ะนายล้อฉันเล่นใช่ไหม เห็นว่าฉันเป็นคนล้อเล่นหรือไง ใช่ โอ้ไม่ฉันลืมทำมา ดี สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะฮะ ซึ่งเกมที่ผมเล่นจะเป็นเกมผีนะ ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีอยู่แล้วครับ ใช่ ผมไม่กลัวผี ใช่ เธอเธอ เราชอบเธอนะ เธอ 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 จะร้องไห้ อ่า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 ไร้สาระจริงๆเลย ไป ไปกินข้าวได้แล้วครับครับไม่มีใครอยู่แล้วสินะอ่าไม่ทำไงดีเนี่ย ไม่ได้ทำการบ้านมา ดีอีกรอบ ไหนเอาการบ้านมาลอกหน่อยดิ ฉันก็ไม่ได้ทำมาเหมือนกัน โอ้ไม่เราโดนครูว่าแน่ ดี นายก็จะเอาแต่ดีตลอดเลยนะ ใช่ เฮ้ยนาย ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะ มีอะไรอ่ะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ คือ คือเรื่องมันเป็นแบบ คือแบบว่า ภาวนาขอให้มันพูดมาสักที คือผมก็เล่นมาสักพักแล้วนะครับ ผมไม่เห็นจะกลัวอะไรเลย ใช่ใช่ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ใช่ เธอ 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 เราบอกว่าชอบเธอไง เธอ เธอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ซึ่งเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนั้นมีอยู่ว่าวิธีทาแป้งไงไม่ให้หกลงพื้นนะฮะ ซึ่งวิธีทาแป้งไม่ให้หกลงพื้นนั่นก็คือ ทาแป้งที่ไหนก็ได้ แต่ขอให้ไม่ใช่พื้นละกัน เสร็จแล้วทีนี้ก็อัปโหลดเลยดีกว่า แป้ว อือคลิปที่ฉันทำมาตั้งนาน อ่า บอกคนอื่นว่าไร้สาระ แต่ตัวเองมาทำไร้สาระเองเนี่ยนะ มันไม่มากไปหน่อยเหรอ ฮะ แกกล้าพูดแบบนี้กับพี่แท้ๆได้ยังไงฮะ ทำไมฉันจะไม่กล้าล่ะ ฮะ ถ้ากล้านะก็เข้ามาเลย อย่า เงียบๆคนจะดูทีวี คิดไอเดียทำคลิปไม่ออกเว้ย ทำยังไงดีเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ย คลิปก็ยังไม่ได้ทำมาตั้งสองเดือน เอฟ ซี คงจะล้อแย่แน่เลย ฮือๆ ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ฉันจะต้องทำคลิปอย่างจริงจังแล้วแหละ จะว่าไปค่อยทำปีหน้าแล้วกัน ปีนี้ขี้เกียจแหละ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เอาอีกรอบ คลิปจบละ จริงๆผมอยากจะทำต่อแต่ขี้เกียจทำ ช่างมันเถอะ ไปละ บาย